มันซื้อไปนั่น
มันบ่คือเฮาเฮ็ดไปเองนะถ้าเฮ็ดไปเองมันก็สิ เฮาก็สิได้เต็มเนาะ มันจะเฮาเฮ็ดไปเองเฮาบ่ได้เก็งราคาดอกว่าเฮาซื้อไป คือสูตรจังซี่เฮาซื้อไปห้าพันจังซี่เฮาสิไปขายอยู่เจ็ดแปดพันของเขาก็ได้บิน ค่าน้ำมันไปกับค่าไปส่งนี่ก็ตีไปอีกเป็นพันแม่นบ่ต่อสูตรเนาะ
มันซื้อไปแล้วมัน ต่อรองยากเลยคันสิ
คันคือเฮาไปขายเองจังซี่ฮ้วย
คันสิลดหลายก็ย้านเจ้าของรูป
อยู่บ้านเฮาอยู่นี่ห้าพันเว้าเปรียบเทียบตัวนี้เฮาไปขายอยู่หั่นแปดเก้าพันห้วยดึกแม่นโลดเป็นหยังล่ะตัวเจ้าของเงินบ่ล่ะเขาก็ขายได้อะนะ
แม่น
แต่ว่าเขาไปขายเป็นหมื่นบ่หลุดหมื่นได้นี่คันหลุดหมื่นเขาไปบ่รอดได้พวกซื้อไป
เออ ชุดนี้เนาะ
แม่นเขาต้องเครื่องต่อเครื่องนะ อย่างบ่ได้เครื่องก็ ให้มันได้หม้อนะ
ออกหมื่นได้จักแปดพันนี่ก็โอเคแล้วเนาะเขาอยากฟ้องเนาะ
แม่น
เขาปั๊บเราได้ต่อรองกันง่าย
เว้าอีว่าไปขายตัวสองเมตรตามมันติดป้ายมีแต่บักหมื่นห้าหมื่นหกได้ตัวสองเมตรแต่ว่าขายได้บ่ได้จังซี่ ไปก็เสียวอ่ะ เดี๋ยวว่า
เฮ็ดเองมันได้อยู่แล้ว
เก็บอาวุธ
แต่ว่ามันมันเขาว่า เขาว่าเพิ่นสิใส่สิ่ง สองชุดมีห้าสิบกับสองเมตรอย่างละชุดเพราะว่ามันต้องมี